ครับ วันนี้ผมจะมาสอนก๋านเขียนค่าวยาวนะครับ ต๋ามแบบค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทนะครับ มันเป๋นค่าวโบราณ เป๋นค่าวจ๊อยนะครับ ก็คือหลักก๋านเปิ้นจะมีอยู่ว่านะครับ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้านะฮะ เฮาประกอบแล้วกั๋นมา มันเป๋นมา วันนี้ก็จะมาเถิงบทย่อยๆ ตี้ 56 นะครับ และ 57 นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ วันนี้จะมาเอาไปทีละสองบท สองบทนะครับ แล้วท่านจะได้หันชัดๆ แล้วมันเป๋นอย่างใดนะครับ มาเขียนกำบท กำบทนะครับ หันก่อ อันเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียวเนาะ <laughs> บาทหลังบาทหน้า หันก่อ ก็เน้นนะครับ เน้นอันวรรคตี้ 1 เนี่ย นะ วรรคตี้ 1 เน้นวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย เน้นหื้อมันเป๋นสามกำไปก่อนนะครับ หันก่อ สามกำ ถ้าสมมติว่ามันอนุโลม ถ้ามันอธิบายความบ่ชัดก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ เออ นั่นน่ะ สี่กำ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ วันนี้สี่กำหนักไปหน้อยนะครับ มันสามกำมีสามตี้ โอเคนะครับ หันก่อ ก็อัน มันก็คล้ายๆ อันกลอนแปดตลาดนะครับ ในภาคกลาง เออ เปิ้นบอกว่าบาทมันมีแปดกำ <laughs> ถ้าอธิบายความบ่ชัดก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ <laughs> อันนี้มันหลักก๋านเปิ้นว่ามาตั้งแต่โบราณ มันเป๋นอย่างนั้นนะครับ เออ ครับ มันเฮามากอยอันฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ อันเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า มันก็คือหลักก๋านเขียนนะครับ หลักก๋านเขียน อันฉันทลักษณ์นั่นน่ะ อันปกติแล้ว อันค่าวหงส์หิน ค่าวสี่บท เปิ้นจะเป๋นค่าวโบราณ เปิ้นจะเขียนเป๋นบทนะ บทย่อยๆ นะ บทย่อยๆ นะ อย่างนี้หันก่อ บทย่อยๆ นึ่งบทมันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ มันจะมีเต้าอี้นะครับ หันก่อ <laughs> ยกเว้นเปิ้นเอาบาท 1 กับบาท 3 ไปยุบรวมกั๋นนี่เนาะ เออ มันก็จะหายไปบาทนึ่งครับ เออ แน่ๆๆ หันก่อ วันนี้เฮามาเจอก็เป๋นอัน เป๋นค่าวปกติอยู่นะครับ ค่าวสามบาทนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เฮามาไล่กอยนะครับ หันก่อ เฮามาไล่กอยตั้งแต่อันบาทตี้ 1 นี่เลยของบทย่อยตี้ 59 56 เนี่ย โอเคนะครับ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้ เออ พรหม พรหม เออ พรหมเป๋นเสียงอันสามัญครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ยาวก็ได้ จ๊าย เออ เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 3 มาลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง หั้น เออ หั้น เนี่ย โทพิเศษโทเมืองเป๋นเนี่ยนะ โอเคนะครับ มันเป๋นสำเนียงของไตยวนนะครับ บ่ว่าไตยวนเจียงแสน ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้ว ไตยวนอันเสาไห้ สระบุรี ไตยวนคูบัว ราชบุรี เหมือนกั๋นหมดนะครับ คือสำเนียงของไตยวนมันเป๋นอย่างอี้นะครับ นะ หั้น แต้ม นี่นะ แอม <laughs> มันเป๋น โอเคนะครับ หันก่อ ต่อไปอันวรรคตี้สี่นะครับ ต๊ายวรรคตี้สี่ หื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ ไป ไปนะ หันก่อ ก่อนจะลงไปเนี่ย หันก่อ เนี่ย สามัญเนี่ยนะครับ กำหน้าของไปเนี่ย อันพญาพรหมก็จะมีสองเสียงเต้านั้นนะครับ ก็คือเสียงสามัญหรือเสียงจัตวาเต้านั้น ก็ยาวไป <laughs> ยาวไป โอเคนะ อันนี้แต่งแบบพญาพรหมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป๋นบาทตี้สองนะครับ บาทตี้สองนี่มันก็เป๋นบาทก้อมค่าวก้อมนะครับ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สอง เปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ นาน เป๋นเสียงตรียาวแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ตรียาวนักขนาด โอเคนะครับ วรรคตี้สองลงด้วยเสียงจัตวาครับ ใส ใสเป๋นเสียงจัตวา โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามลงด้วยเสียงอันสามัญครับ ภัยนะครับ อภัย ภัยนะครับ เสียงสามัญนะครับ ภัย อันวรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง แต้ม <laughs> เนี่ยมันโทพิเศษโทเมือง มันเป๋นจ๋ำเพาะของจาวไตยวนนะครับ <laughs> ต่อไปเป๋นค่าวอัน เป๋นวรรคตี้สามนะครับ วรรคตี้สามนะครับ ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สาม มันก็เหมือนเดียวกับต๊ายวรรคตี้นึ่ง บาทตี้นึ่งนะ เปิ้นหื้อได้สองเสียงเต้ากั๋นนะครับ จะเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้นะ เด็ด เด็ด เสด็จ หันก่อ เสด็จ เสด็จ หันก่อ เด็ด เด็ด <laughs> เป๋นเสียงจัตวาครับ หันก่อ เสียงจัตวาสั้นๆ ต่ายๆ เข้าไปนะ <laughs> อันวรรคตี้สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง แอม แอมนะครับ หันก่อ วรรคตี้สามลงด้วยเสียงสามัญครับ เครือนะครับ เครือ ไม่ใช่เครือนะครับ <laughs> เครือ เครือ ไม่ต้องไปลั่นลิ้นนะ วรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงอันตรีครับ ยาว สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ก๊าย เป๋นเสียงตรียาวครับ วันนี้ตรียาวหมดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ครับ ได้เวลานะครับ ฉันทลักษณ์ บาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม อันนี้มันเป๋นบาทนึ่งของบท <laughs> นี่บทย่อยตี้ 57 มันโผล่มาก็เอาหื้อหน่อยนะครับ <laughs> ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่ง หื้อลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา ฐาน เป๋นเสียงจัตวาครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สองลงด้วยเสียงอัน เสียงตรี สั้นก็ได้ยาวก็ได้ ไท้ เป๋นเสียงตรียาวก็ โอ้ย เสียงตรียาวนะครับ ไท้ อันวรรคตี้สาม หื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เจ้า เจ้า โอเคนะครับ มา อันวรรคตี้สี่ หื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ อันตำ ตำ ตำ <laughs> เป๋นเสียงสามัญก็ตำ ก่อนจะลงตำเนี่ย กำหน้าของตำเนี่ยนะ สามัญเนี่ย พญาพรหมเปิ้นจะมีสองเสียงแล้วนะครับ หันก่อ ตอตำนะครับ ตอตำ หันก่อ สามัญ สามัญ โอเคนะ หันก่อ ตอตำ สามัญ สามัญ ยาวไป สามัญ สามัญเนี่ย เปิ้นจะมีสามัญ สามัญ หรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ ของท่านพญาพรหม เพราะมันลงนะครับ หันก่อ เอาละ ต้านหันเนี่ยครับ สีชมพูตี้หมายหื้อดูเนี่ย เนี่ย มันเป๋นฉันทลักษณ์ของค่าวโบราณหงส์หิน ค่าวสี่บทอัน ในสำเนียงของไตยวนนะครับ <laughs> ไตยวน ไตยวนต๋ามตี้ผมอู้ตะกี้นะ หันก่อ อันจะไปเอาเสียงไตลื้อไตยองมาปนบ่ได้นะครับ มันปนบ่ได้ เพราะเหตุใด มันบ่เต้ากั๋นครับ <laughs> เขาก็ชอบเอามายุ่งแต๊เนาะ มาเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย กำว่าเสียงตรีน่ะ นานน่ะ ยุก ยุก บ่ใจ้ยุกนะครับ ยุก <laughs> ยุกก็เสียงตรี หันก่อ เสียงตรีสั้นตรีต๋าย ยุกนาน ยุกนาน หันก่อ อันไอ้นานเนี่ย อันไตลื้อ ไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเป๋นเสียงโทนะครับ มันบ่เสียงตรีนะครับ เป๋นนั่นนะครับ นั่น <laughs> เป๋นนั่น <laughs> เป๋นนั่น ไอ้ยุก ยุก เสียงตรีหันก่อ เปิ้นก็ออกเสียงโทเหมือนกั๋นนะ ยุกนะครับ ยุก ยุกนั่น <laughs> ยุกนั่น <laughs> อันถ้าเป๋นอันไตยวนเปิ้นยุกนาน <laughs> อันไตลื้อกับไตยองเป๋นยุกนะครับ ยุกนั่น <laughs> ยุกนั่น ฮับใจ๊ อันนี้ฮับใจ๊ หันก่อ ฮับก็เสียงตรีมา ตรีสั้นตรีต๋ายมา อันใจ๊เสียงตรีมา อันใจ๊เนี่ยเสียงตรี อันไตลื้อกับไตยองมันออกเสียงโทนั่นก็เป๋นใจ๊นะครับ เป๋นใจ๊ <laughs> หันก่อ ใจ๊ อันฮับเนี่ย ฮับเสียงตรีมันก็เป๋นเสียงโทนะครับ เป๋นฮับนะครับ <laughs> ฮับใจ๊นะ ฮับใจ๊ เนี่ย มะหั้นเนี่ยเสียงโทพิเศษมา อันใหม่เนี่ยเสียงเอก หันก่อ อันหั้นเนี่ย อันนี้มันเสียงไตยวนนะครับ ใหม่หั้น <laughs> นี่ไตยวนนะครับ อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นหั้นนี่เปิ้นออกเสียงเอกนะครับ เป๋นหันนะครับ เป๋นหันนะครับ หันก่อ อันใหม่นี่ก็เป๋นเสียงจัตวา อย่างนั้น มาเสียงเอกก็ก๋ายเป๋นเสียงจัตวา เป๋นไม้หัน <laughs> ไม้หัน เนี่ย มันเป๋นอย่างหันก่อ มันบ่ตรงอย่างเงี้ยนะเนี่ย อย่างกำว่าใสนะ หันก่อ ใส <laughs> สุขใส หันก่อ หันก่อ อันนี้มันของอันไตยวนนะครับ สุขใสนะ หันก่อ <laughs> แต่อันนั้น อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นเหมือนใส่ไม้โทไม้ตรีมันก็เป๋นสุขนะครับ สุขใส <laughs> สุขใส มันเป๋นอย่างนั้นมา เอาละ เอาละ สรุปแล้วเราต้านบ่ต้องเอาเสียงไตลื้อกับไตยองมาป๋นครับ โอเคนะครับ ไอ้สีชมพูเนี่ยมันเป๋นสำเนียงของไตยวนนะครับ ฉันทลักษณ์ค่าวในสำเนียงของไตยวนต๋ามตี้ผมอู้อวบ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 เนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เอาละ ต้านฮู้ละ อันฉันทลักษณ์มันเป๋นอี้ แล้วก็ต้านฮู้ว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าวมันมาอย่างใดกั๋นใด มันมาอย่างอี้นะครับ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทน่ะ ไป <laughs> แต้ม ก๊าย ตำ เนี่ย มันตี้มันอยู่ต๊ายบาทน่ะ เปิ้นจะไปก้องกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ ก้องก็คือสัมผัสสระน่ะ หันก่อ ไป เอามาก้องกับใสเนี่ย สัมผัสสระไอ สระไอเนี่ย หันก่อ แต้ม เอามาก้องกับแอม สระแอม สระแอม หันก่อ อันก๊าย มาก้องกับท้าย สัมผัสสระไอ สระไอ โอเคนะครับ หันก่อ มันจะเป๋นอี้กู้บาทนะครับ มันมีกี่บาทกี่บาทก็ต้องโยงอันนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ มันยาวเต้าใดก็คือมันยาวไป <laughs> ยาวเหมือนเจื้อกค่าว มันยาวไปแล้วก็เมินๆ ไป เมินๆ ไป ไอ้เปิ้นฮ้องว่าเจื้อกค่าว เจื้อกค่าว <laughs> โอ้ มันยาวไปเว้ย ตัดเจื้อกออกเหีย เหลือก้าค่าวอย่างเดียวแล้วก็ บ่าเดี่ยวนี้ก็เลยฮ้องค่าวกั๋นนะ <laughs> เอาละ ต้านฮู้ละ อันแต่ละบาทแต่ละบาท พวกเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ นี่น่ะ สระก้องกั๋นนะ ทีนี้ละแต่ละวรรคแต่ละวรรคเปิ้นเยียะใดกั๋นครับ หันก่อ <laughs> อันแต่ละวรรคเฮาไปจัดเป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ หันก่อ ระหว่างวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย เฮาจัดเป๋นกู้ตี้ 1 เนาะ <laughs> วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 เนี่ย จัดเป๋นกู้ตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 เนี่ย จัดเป๋นกู้ตี้ 3 นะครับ โอเคนะครับ เฮาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ เฮามาอู้เถิงกู้ตี้ 1 นี่ก่อนนะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย อันในค่าวหงส์หินนั่นนะ เปิ้นจะเน้นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ <laughs> เปิ้นบ่ได้สนใจ๋เรื่องเอาสระไปเตาะกั๋น เหมือนอันระหว่างบาท หันก่อ ระหว่างบาทนี่เปิ้นเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ <laughs> หันก่อ อันระหว่างวรรค 1 วรรค 2 นี่ค่าวหงส์หินเปิ้นจะเอาอันเนื้อเรื่องไปก้องกั๋นครับ เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ <laughs> เปิ้นบ่ได้สนใจ๋เรื่องสระไปก้องกั๋นแล้ว หันก่อ มันเป๋นหันก่อ แต่สำหรับของค่าวอันสี่บทของต้านพญาพรหม เปิ้นจะเน้นเหียน้อยนะครับ เปิ้นจะพยายามอันเอาหื้อมันสัมผัสกั๋นสักหน้อยนะ อย่างน้อยๆ ก็ 30 40 50% เนี่ย พญาพรหมเปิ้นก็จะอันเอาสัมผัสหื้อน้อยนะครับ หันก่อ อันนี้ของผมเขียน <laughs> หื้อดูนะครับ เอาละ เฮามาก้อยแล้วครับ หันก่อ พญาพรหมคงอยู่ เนี่ย ไอ้พรหม พรหมกับคงเนี่ย <laughs> เนี่ย พรหมกับคงเนี่ยนะครับ หันก่อ เนี่ย อันนี้ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสแบบเลือนๆ เนี่ย มันมีไม้ก๋ง หันก่อ มันมีไม้ก๋งอะ ไม้ก๋งอะ ไม้ก๋งสะกดด้วยตั๋วมะ มอม้า หันก่อ พรหม <laughs> อันตั๋วคะ คอ สะกดด้วยตั๋วงองู คง คงกับพรหม อันนี้เปิ้นถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ เทียมๆ <laughs> อันเพี้ยนๆ บ่าเดี่ยวนี้อันเขาบ่นับถือกั๋นแล้วเนอะ สัมผัสอย่างอี้นะครับ หันก่อ อันนี้แต่โบราณเปิ้นถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสอยู่ก่อนนะ สัมผัสแบบเทียมๆ นะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้สัมผัสเทียมๆ นะครับ <laughs> อันต่อไปนะครับ ในยุคนั้นมีค่าว <laughs> ยุคนั้นมีค่าว <laughs> บ่มีสระอัน สระอันแถวนี้เลยเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอันสัมผัส อันเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ <laughs> ยุคนั้นมีค่าว หันก่อ <laughs> มันอู้กั๋นฮู้เรื่องเลย หันก่อ อันนี้ต่อไปแล้ว ค่าวฮับเสด็จ เสด็จ ก็มา <laughs> มา ก็มา บ่าแอม ก็มา หันก่อ <laughs> อันนี้มันเป๋นอันประโยคกั๋นของเดียวกั๋นเลยเนาะ เสด็จก็มาเนี่ย <laughs> มันเป๋นเนื้อเรื่องนะ เป๋นเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ลอ สันนิษฐานคงเป๋น คงเป๋น ฐานคงเป๋น หันก่อ มันมีสระอัน สระอันเลยมา อันนี้มันเป๋นเนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ <laughs> อันนี้ผมแต่งนะครับ แต่งในแนวของค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ สัมผัสอันเนื้อเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สามตี้นะครับ แล้วก็สัมผัสอันแบบเทียมๆ นึ่งตี้นะครับ พรหมกับคง <laughs> โอเคนะครับ เอาต่อไป วรรคตี้สองและวรรคตี้สามนะครับ หันก่อ ก่อนตี้เฮาจะไปวรรคตี้สอง วรรคสาม เฮาอู้เถิงอันหลักก๋านอันเขียนค่าวก่อนนะ เปิ้นบอกว่าเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังมันนะ อันเนี้ยวรรคหนึ่งกับวรรคสองเนี่ย มันมีเจ็ดกำ หันก่อ <laughs> อันนี้อนุโลมบ่เป๋นหยัง มันว่ามันเป๋นสี่กำเนี่ย อันนี้เนี่ย เจ็ดตั๋วเนี่ย แต่ละบาทแต่ละบาทก็ถือว่า คือเป๋นทำหน้าตี้เป๋นเจ็ดตั๋วเตียวเขียนไปก่อนนะครับ วรรคตี้สองนี่ ทำหน้าตี้ตี้มันมีสามกำเนี่ย หันก่อ นอกนั้นมันเป๋นอนุโลม <laughs> เปิ้นบอกว่าสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย เปิ้นบอกว่าหื้อเหลียวมาหาต๊ายวรรคตี้สองเนี่ย หันก่อ เฮามาอู้เถิงอัน ต๊ายอันวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทก้อม ค่าวก้อมนี่ก่อนนะ บาทตี้สองเนี่ย หันก่อ อันนี้เปิ้นเน้นอันต๊ายวรรคตี้สามนี่นะครับ เน้นหื้อเหลียวมาหาต๊ายวรรคตี้สองแบบสระนะครับ เน้นหื้อมันเป๋นแบบสระนะครับ ไพ เหลียวมาหาใส หันก่อ เนี่ย สระไอ สระไอนะครับ โอเคนะครับ เน้นนะครับ บ่ได้บังคับหยัง บ่ได้บังคับด้วยนะครับ <laughs> มันบ่เหมือนอันแต่ละบาทแต่ละบาท เปิ้นสระประกองกั๋น เปิ้นบังคับแล้วก่อนมา อันนี้บ่ได้บังคับนะครับ หันก่อ แต่อย่างว่ามันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ว่าตี้มันบ่ได้บังคับนะ มันมียกเว้นอยู่ว่าอันกำว่าไพน่ะ มันเป๋นเสียงอื้นๆ เนี่ย เป๋นไผ เป๋นไผ่ เป๋นไผ่ ไอ้ไผ่ ไผ่ ไผ่น่ะ มันจะอยู่ใต้วรรคตี้สามของอันบาทตี้สามนี่มันได้ บาทอันบาทก้อมเข้าก้อมนี่มันได้ละ หันก่อ <laughs> หันก่อ เพราะว่าอันใต้วรรคตี้สามของบาทก้อมเข้าก้อม เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะ เปิ้นก็คือเสียงสามัญนะครับ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ จะต้องเอาไผ ไผ่ ไผ่มาไว้ตังหน้า ว่าลงด้วยเสียงสามัญเนี่ยก็แต่งเป๋นหัวหื้อโยงเนี่ยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เอาละ อันเนี้ยตี้ผ่านมาก็มีหลายแล้วนะครับ ต้านก็ไปค้นดูนะครับ ตี้ผมอู้เล่ามานะ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้นึ่ง และวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ย อันนี้สองตี้นะ เปิ้นอนุโลมหื้อเหลียวไปแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้เนี่ย แบบตังหน้าแบบเนื้อเรื่องก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระเดียวกั๋นนั่นละ <laughs> แต่ฉันทลักษณ์มันจะต้องถูกต้องเปิ้นเน่อ อันหั้น เอามาเหลียวกับใจ๊ นี่ หันก่อ คนละสระเลย หันก่อ แต่ก็ยังว่ามันยังมีในอยู่ตรงนี้นะ ในกับใหม่นะ หันก่อ ในกับใหม่นะ หันก่อ อันในกับใหม่นี่นะ อันในกับใหม่เนี่ยมันเป๋นสระไอตึงกู้นะไงนะ ก็ถือว่าเป๋นก๋านอันสัมผัสอันแบบหัวเฮือโยงนะครับ อันนี้เป๋นหัวเฮือโยงนะ เนี่ย อันนี้หัวเฮือโยงนะครับ หันก่อ ในตึงในตึงใหม่ฮะ สัมผัสกับใจ๊ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้เหรอ อันนี้เครือ เหลียวมาหาแต้ม อันนี้บ่มีหัวเฮือโยงเลย หันก่อ อันนี้เหลียวไปแบบอัน แบบเนื้อเรื่องนะ เอาเนื้อเรื่องว่านะ บ่ต้องเอาสระแอม สระแอมมาหาเลย หันก่อ แอมสอง ผูกเครือ <laughs> กับก้อย หันก่อ หันก่อ เป๋นไง หันก่อ โอเคนะครับ นะ ก็ได้ถึงสองแบบนะครับ ต้านจะเอาแบบสัมผัสแบบสระก็ได้ เนื้อเรื่องก็ได้นะ ก็อันนี้หันก่อ ในกับใหม่นะ หันก่อ <laughs> มันจะเอา มันอยู่ใต้วรรคตี้สามนี่บ่ได้ หันก่อ เพราะว่าเปิ้นก๋ำหนดแล้วเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ หันก่อ ในกับใหม่เนี่ย หันก่อ ก็จะต้องเอาไปไว้ตังหน้าเป๋นหัวเฮือโยง หันก่อ แล้วก็ลงด้วยหั้น <laughs> เสียงโทพิเศษ หันก่อ เหลียวมาหาใจ๊ โอเคนะครับ อันนี้เหรอ อันนี้เนี่ย วรรคตี้สอง วรรคตี้สามของอันบาทตี้นึ่งนี่เหรอ เจ้า เหลียวมาหาท้าย <laughs> หันก่อครับ อันนี้ก็เหลียวแบบเนื้อเรื่องนะครับ เอาละ ต่อไปวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะครับ อันวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่น่ะ เฮาอู้เถิงอันวรรคตี้สาม วรรคตี้สี่ของบาทตี้นึ่งและบาทตี้สามนี่ก่อน หันก่อ บาทตี้นึ่ง โอเคแล้วก็หันก่อ เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้ว สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ <laughs> เปิ้นจะพิมพ์ค่าวนะ เปิ้นจะพิมพ์ติดๆๆๆ กั๋นนะครับ หันก่อ เพราะว่าเปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย <laughs> อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าได้ หรือสี่ตั๋วหน้าได้นะ ด้วยสระ หรือด้วยอักษรนะ สองอย่างนะครับ สองอย่าง สระหรืออักษรนะครับ หันก่อ หันก่อ ถ้ามันสัมผัสกั๋นได้แล้ว มันจะทำหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะครับ หันก่อ เอาเนี่ย หั้นกับยาว <laughs> บ่เกี่ยวกั๋นสักหน่อย โอเคนะครับ หันก่อ ไอ้เครือกับกาบ ก็บ่เกี่ยวกั๋นสักหน่อย เจ้ากับต่อ ก็บ่เกี่ยวกั๋นสักหน่อย มา อันนี้บ่สัมผัสสักอย่างนะครับ ตึงสระ ตึงอันอักษรนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ แต่ก็บอกหื้อฮู้ได้เนาะว่าอันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ สมัยโฮงพิมพ์บัวเลี้ยวเมืองใจ๋น่ะ ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรคนะครับ วรรคต๊ายอันของบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย <laughs> มันก็จะเห็นทำหื้ออันแต่ละบาทแต่ละบาทมีสี่วรรคสี่วรรคเหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย หันก่อ เหตุผลก็คือนะครับ ต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นมีเสียงอันลงด้วยอันฉันทลักษณ์เสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ <laughs> โอเคนะ อันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้น คือเสียงสามัญแล้วก็ หันก่อ โอเค <laughs> อู้อี้ก็ต้านต้องยอมนะครับ ต้องยอมเนาะ มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นอะ <laughs> อันต่อไปแล้วครับ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมค่าวก้อมเนี่ยแหละครับ หันก่อ <laughs> อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกั๋น วรรค 1 วรรค 2 ตังหน้าเนี่ย สรุปแล้วก็คือ สัมผัสแบบสระก็ได้ สัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็ได้ ค่าวพระอภัยมณี <laughs> อันนี้อภัยมณีมันเป๋นกำเดียวกั๋นเลย กำติดกั๋นนะ อภัยมณี <laughs> โอเคนะครับ ก็ได้ตึงสองอย่างนะครับ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะ สัมผัสสระนะ โอเคนะครับ เอาละ อันสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค อันมันมีจุดใดจุดใด อันตี้จะจี๊หื้อดูก็จี๊มาหื้อผ่อหมดแล้วนะครับ หันก่อ แต่ก็ยังว่านะครับ อันค่าวหงส์หินนะมัน เปิ้นยังจะเน้นสามสี่อย่างก่อนนะครับ ผมก็เองก็เขียนกั๋นต๋ามเปิ้นนะครับ ต๋ามค่าวหงส์หินมันมา อันตี้เปิ้นจะเน้นนั่นนะครับ เปื้อหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ มันเป๋นค่าวจ๊อยแล้วครับ อันตี้เปิ้นจะเน้นอันแรกก็คือ เน้นเอกทรงนะ เอกทรง <laughs> มันเป๋นไง อันก็คือเปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนไม่รู้เนี่ย เสียงโทพิเศษอยู่ไหนไม่รู้ โทพิเศษ เสียงตรีเนี่ย มา อยู่ตี้ไหนก็จ้างได้มา เปิ้นจะพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่นักๆ หน่อยมา <laughs> หันก่อ อันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ หันก่อ หันก่อ อันเอกทรงมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ไม้เอกเสียงเอกนะ ไม้เอกเสียงเอกอย่างอยู่ ไม้ <laughs> ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโท อย่างเงี้ย ข้าว ข้าว หันก่อ ข้าว หันก่อ ข้าว นั่นแหละ ข้าว ข้าว โอเคนะครับ หันก่อ อัน แล้วก็เสียงเอกนะ เสียงเอกนะ เสียงเอกอยู่ไหน โอเคนะครับ หันก่อ เสียงเอก ผูก เนี่ย ผูกนะ เสียงเอกนะ ผูก เสียงโท เสียงโท กาบนะ กาบนะ อันนี้มันเขียนเป๋นอันไม้โทไปแล้วนะ นี่ ตั๋วนี้มันบ่มีไม้โทนะครับ มันบ่มี <laughs> มันกาบนะครับ กาบ เสียงโท หันก่อ ผูก เสียงเอก หันก่อ อันเนี้ย สี่แบบนี้นะครับ ตี้เปิ้นจะเอาไว้ไปส่งอันเสียงตรีและเสียงโทพิเศษโทเมืองน่ะ มันจะทำหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะครับ ก็เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อนนะครับ อันตี้สองนั่นน่ะ อันตี้เปิ้นจะเน้นนะครับ เปิ้นจะเน้นอันกำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นเนาะ อย่างเช่น สุกใส <laughs> ซอ ซอ หันก่อ แต่งแต้ม เนี่ย ไอ้ตอ ตอ หันก่อ ตอ ตอ หันก่อ อย่างนี้นะครับ นะ อันเนี้ยกำตี้มันเป๋นอักษรตั๋วเดียวกั๋นติดกั๋นสองตั๋วเนี่ย เปิ้นจะเน้นใส่หื้อมันนักๆ แล้วมันจะม่วนนะครับ หันก่อ อันตี้สามตี้เปิ้นจะเน้นนะครับ ก็เน้นกำตี้มันเป๋นสระตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นเนาะ อย่างอี้ก็ยังได้นะ ไอ้แต่งกับแต้มเนี่ย หันก่อ สระแอตึงกู้นะ มันแต่งแล้วก็แต้ม หันก่อ สระแอตึงกู้นะ สระแอกู้นะครับ หันก่อ มันอันตั๋วหน้ามันสะกดด้วยงองู อันตั๋วหลังมันสะกดด้วยตั๋วมอม้า ก็แต่งแต้ม อันนี้ก็ยังได้นะ มาบ่ายนี่ก็มาบ่าย สระอากู้ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ หรืออย่างอันสระไอก็ได้นะ สระอื่นๆ ก็ได้หมด ได้ตังนั้น หันก่อ อันตี้สี่นั่นน่ะ ตี้เปิ้นจะเน้นนะครับ ก็เน้นกำซ้ำม่วนนะครับ ซ้ำม่วน เมินๆ ก็หยอดมาใส่หื้อเตื้องนะครับ หันก่อ อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ <laughs> กำว่าไป ไปมันซ้ำแล้วมันม่วนนะครับ มาหั้น มานี่ <laughs> กำว่ามามันซ้ำ แล้วมันม่วนนะครับ มันอยู่ในค่าวนะครับ <laughs> มันหลายกว่าแล้วครับ พญาพรหม คงอยู่ฮับใจ๊ ใจ๊มันเสียงตรีไหม ฮับ ฮับก็เสียงตรีไหม อันอยู่เนี่ยเป๋นไม้เอกเสียงเอกครับ <laughs> ส่งตึงฮับ ส่งตึงใจ๊ หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ อยู่เนี่ย หันก่อ ส่งตึงฮับ ส่งเนี่ย ส่งเสียงตรีกู้เนี่ย <laughs> ส่งตึงฮับ ส่งตึงใจ๊ หันก่อ อันนี้ลอ ฮั่น ฮั่นมันเสียงโทพิเศษ หันก่อ อันใหม่เนี่ยเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ ใหม่ส่งฮั่น <laughs> หันก่อ แล้วก็ยาวไป สามัญ สามัญนะ หันก่อ โอเคนะครับ อ่านต่อไปแล้วก็ ในยุคนั้น ยุคเนี่ย ยุค ยุคก็เป๋นเสียงตรีมา อันนี้ก็เสียงตรีมา มา มา อันนี้มันหาเอกส่งบ่ได้ครับ <laughs> มันหาเอกส่งบ่ได้ เปิ้นก็เอาเสียงตรีหื้อมันอยู่กู้กั๋นเนี่ย หื้อมันอาลู่ถูไถกั๋นไปนะครับ หันก่อ <laughs> บ่ต้องมีเอกส่ง ในยุคนั้นเนี่ย มันก็ลู่ถูไถกั๋นไปนะครับ หันก่อ <laughs> มีข้าวสุกใส มันเป๋น สอ สอนะครับ ไอ้สุกใสนะ <laughs> โอเค ข้าวพระอภัย มณีแต่งแต้ม ไอ้แต้มเนี่ยมันเสียงโทพิเศษใช่ไหม <laughs> อันแต่งเนี่ยเป๋นไม้เอกเสียงเอกด้วยไหม เป๋นเอกส่งนะครับ เอกส่งแต้ม แต่งส่งแต้ม แถมมาป้อมเป๋น ตอ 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 <laughs> แล้วก็แอ แอ สระแอ สระแอ มันมีหลายๆ อย่างนะครับ โอเคนะครับ ค่าวฮับ เนี่ย ฮับมันเสียงตรีไหม อันเนี้ยฮับเสียงตรีนะครับ หันก่อ เนี่ย เสียงตรีฮับ เสียงตรีต๋ายนะครับ หันก่อ เปิ้นก็เอาค่าวเนี่ย ไม้เอกเสียงโทนะ ค่าวฮับ <laughs> หันก่อ ค่าวฮับเสด็จ <laughs> หันก่อ อันนี้ก็ถึงแม้ว่าฮับมันอยู่ตั๋วตี้สองเนี่ย หันก่อ ก็อุตส่าห์เอาค่าวใส่ก่อนนะ ค่าวฮับเสด็จนะ ก็มาบ่ายแอม แอมมันเสียงโทพิเศษมา อันบ่ายเนี่ยเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ บ่ายส่งแอม <laughs> เอกส่งนะครับ สองผูกเครือ สองผูกเครือ กาบก๊าย ไอ้ก๊ายเนี่ยมันเสียงตรีไหม อันกาบเนี่ยมันเป๋นเสียงโทนะ เนี่ย มันบ่มีไม้นะ <laughs> ภาษาล้านนา หันก่อ อันนี้มาเขียนเป๋นภาษากำอู้แล้วมันต้องใส่ไม้โทเป๋นกาบนะครับ กาบก๊าย หันก่อ อันกาบมันเป๋นอันเป๋นเสียงโทนะครับ ส่งก๊าย เป๋นเอกส่งนะครับ ส่งก๊าย หันก่อ กาบส่งก๊าย แถมบ่ปอเป๋นอัน กก กก <laughs> อักษรกู้ <laughs> สันนิษนะ สันนิษนะ สันนิษฐาน สันนิษฐาน คงเป๋นต้านท้าย ท้ายมันเสียงตรีไหม <laughs> ท้ายมันเสียงตรี ไอ้ต้านนะ เนี่ย ไม้เอกนะครับ ไม้เอก ไม้เหยาะนะครับ ไม้เอก ไม้เอกเสียงโทนะครับ เหมือนกับอันกาบเนี่ย แบบเดียวกั๋น หันก่อ ต้านกาบ ต้านกาบนะ เต้าอะนะ ต้านส่ง เป๋นเอกส่งนะครับ ส่งท้าย หันก่อ หันก่อ ต้านเอกส่งท้าย หันก่อ พญาพรหมเจ้า ตอตำนะครับ หันก่อ ตอตำมันเป๋นตอตอนะฮะ ตอตอ แล้วลงด้วยเสียงสามัญ สามัญนะครับ มา โอเคนะครับ วิธีเขียนค่าวแบบค่าวหงส์หินและค่าวพญาพรหมก็เป๋นอี้นะครับ ผมก็เฮียนเปิ้นมา <laughs> โอเคนะ เอามาเล่ากั๋นต่อนะครับ ก่อนจะไปก็ขอจิบน้ำก่อนนะครับ พญาพรหมคงอยู่ฮับใจ๊ ในเจียงใหม่หั้นยาวไป <laughs> ก็ไปไหนบ่ได้ละ <laughs> เปิ้นจะอันเอาบั่นหัวครับ ไปลำปางก็บ่ได้ ไปแป้ก็บ่ได้ อยู่เจียงใหม่นี่ละ ในยุคนั้น หันก่อ มีค่าวสุกใส ค่าวพระอภัยมณีแต่งแต้มมา สมัยนั้นมันมีค่าวพระอภัยมณีนะครับ ค่าวฮับเสด็จ ยังมีค่าวฮับเสด็จแหมผูกนึ่งนะครับ ก็มาบ่ายแอม สองผูกเครือกาบก๊าย ไอ้สองผูกเนี่ยมัน เปิ้นบ่ได้บอกแล้วว่าพญาพรหมเป๋นคนแต่ง แต่เฮาสันนิษฐานกั๋นว่าได้นะครับ สันนิษฐาน คงเป๋นต้านท้าย พญาพรหมเจ้าต่อต่ำ <laughs> ใช่ไหม มันได้จะเป๋นอันต้านพญาพรหมเนี่ยแต่งไว้ ได้แต่งไว้หื้อโลกจดจ๋ำ ในกำค่าวเครือ เมื่อครั้งเก่ากี้ จากโบราณผ่านมาเถิงนี่ ยังมีแนวเนาพรั่งพร้อม โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ผมเองก็ทำบอกหื้อนะครับ ว่าอันมันเป๋นอย่างอี้นะครับ เป๋นอันต๋ำนานของอันค่าวอันล้านนามันเป๋นมา พญาพรหมเปิ้นหลังไปจากเปิ้นหนีจากสันฮ่องคายแล้วก็มาอยู่เจียงใหม่เปิ้นแล้วก็มาได้เมียแถมคน <laughs> มาอยู่เนี่ยเป๋นเจ้านะครับ เจ้าบัวจันทร์นะ หันก่อ ได้ลูกแหมคน ลูกอันจื้อขี้หมูนะครับ เป๋นแม่ญิง <laughs> ครับ ก็เลยอันสันนิษฐานว่าเปิ้นจะได้แต่งอันค่าวอันนี้แถมสอง แถมศอกผูกก็ไว้ได้นะ ค่าวสี่บทบ่เขียนไว้แล้ว ตั้งแต่อันลุกสันข้องควายมาแล้ว หันก่อ ไอ้สองผูกนี่ ไอ้ค่าวพระอภัยมณีและก็ค่าวฮับเสด็จเนี่ย ก็สันนิษฐานว่าเป๋นอันต้านพญาพรหมเขียนนี่ แล้วก็ว่ากั๋นไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ